สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็วันจันทร์สัปดาห์ใหม่แล้ว เราก็มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือ สถานการณ์การบวก โดยเรื่องนี้จะมีจุดประสงค์คือ นักเรียนสามารถบอกได้ ว่าสถานการณ์ที่กำหนดให้ สถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทบทวนเรื่องการสลับที่ของการบวก อ่ะ เรามาดูนะคะ จากรูปภาพเด็กๆเห็นแตงโมสี่ชิ้น เห็นสตรอเบอรี่สองลูกใช่ไหมคะ สี่บวกสองเท่ากับหก อ่า แต่ด้านล่างเราสลับเอาสตรอเบอรี่ขึ้นมาก่อน สตรอเบอรี่สองลูกบวกกับแตงโมสี่ชิ้น สองบวกสี่ก็เท่ากับหก ดังนั้น สี่บวกสองเท่ากับสองบวกสี่เท่ากับหกนั่นเองค่ะ เพราะว่าการบวกสามารถสลับที่ได้นั่นเอง อ่า เรามาดูกันต่อนะคะ อ่า จากโน้ตกระดาษแผ่นแรกเห็นไหมคะ จากประโยคสัญลักษณ์การบวก สี่บวกห้าเท่ากับเก้า และห้าบวกสี่เท่ากับเก้า ดังนั้น สี่บวกห้าก็จะเท่ากับห้าบวกสี่เท่ากับเก้าค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ในแผ่นที่สอง ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด และแปดบวกศูนย์เท่ากับแปด ดังนั้น ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ และต่อด้วยกระดาษโน้ตแผ่นสุดท้าย จากประโยคสัญลักษณ์การบวก หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด และหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด ดังนั้น หนึ่งบวกหกเท่ากับหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ จำนวนสองจำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กัน ผลบวกอย่างเท่าเดิม เพราะการบวกสามารถสลับที่กันได้ค่ะ และวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนั่นก็คือเรื่องสถานการณ์การบวกนะคะ ครูเบลก็มีวิดีโอมาฝากเด็กๆอีกแล้ว อ่า เราไปดูวิดีโอกันเลย
สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอนะครับ วันนี้คุณครูมีไข่ไก่สี่ฟอง ลองมานับไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณครูยังซื้อไข่ไก่มาเพิ่มอีกห้าฟอง นี่ครับ ใครบอกคุณครูได้บ้างครับ ตอนนี้ครูโอมีไข่ไก่รวมกันทั้งหมดกี่ฟองครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ จากสถานการณ์ที่คุณครูซื้อไข่ไก่มาเพิ่ม เด็กๆคิดว่าคุณครูมีไข่ไก่มากกว่าหรือน้อยกว่าห้าฟองครับ ใช่แล้วล่ะครับ มากกว่าห้าฟอง ไข่ไก่ของคุณครูเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นสถานการณ์นี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกครับ และสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่บวกห้าเท่ากับจำนวนใดครับ เรามาช่วยกันนับหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถูกต้องแล้วครับ รวมมีไข่ไก่ทั้งหมด เก้า ฟอง ดังนั้น สี่บวกห้า เท่ากับ เก้า ครับ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การบวกกันนะครับ เด็กๆคิดว่ายังมีสถานการณ์การบวกอะไรอีกบ้างครับ เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ
ครับเด็กๆ ในภาพเด็กๆจะเห็นว่ามีหนังสืออยู่บนชั้นจำนวนแปดเล่ม ใบบัวหยิบหนังสือมาใส่อีกสองเล่ม เด็กๆคิดว่าจะมีหนังสือมากกว่าหรือน้อยกว่าแปดเล่มครับ ใช่แล้วครับ มากกว่าแปดเล่ม หนังสือจะเพิ่มมากขึ้น สถานการณ์แบบนี้เราเรียกว่าสถานการณ์การบวกครับ แล้วเด็กๆคิดว่าได้คำตอบเท่าไหร่ครับ มีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไร ใช่แล้วครับ เราจะนำแปดมารวมกับสอง เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกต้องแล้วครับ รวมมีหนังสือทั้งหมด สิบ เล่ม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า แปด บวก สอง เท่ากับ สิบ ครับ คราวนี้มาดูภาพต่อไปกันเลยครับ สถานการณ์ต่อไปนะครับ ในภาพมีสมุดสีฟ้า สอง เล่ม นี่นะครับ สมุดสีฟ้า และสมุดสีแดง หก เล่ม นี่เลยครับ ในภาพมีสมุดเพิ่มขึ้น แสดงว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์การบวกครับ แล้วเด็กๆรู้ไหมครับ มีสมุดรวมกันทั้งหมดกี่เล่ม เราก็จะนำสองมารวมกับหก นับไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รวมมีสมุดทั้งหมด แปด เล่ม เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สอง บวก หก เท่ากับ แปด ครับ เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ คราวนี้คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดู แล้วให้เด็กทุกคนลองฝึกเล่าเรื่องจากภาพ โดยให้เป็นสถานการณ์การบวกนะครับ ไปดูภาพแรกกันเลยครับ ในภาพเด็กๆจะเห็นแก้วตาและคุณครูไพลิน ตรงกลางมีสมุดดาวเด็กดีด้วยครับ เด็กๆลองฝึกเล่าเรื่องกันเลยครับ เก่งมากๆเลยครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังคิดและเล่าเรื่องจากภาพกันสนุกแน่ๆเลย มาลองฟังสถานการณ์การบวกของคุณครูบ้างนะครับ แก้วตามีดาวเด็กดีเจ็ดดวง แก้วตาทำการบ้านและส่งตรงเวลา คุณครูให้ดาวเด็กดีเพิ่มอีกหนึ่งดวง แก้วตามีดาวเด็กดีทั้งหมด แปด ดวงครับ เด็กๆช่วยคุณครูเขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นี่เลยครับ เจ็ด บวก หนึ่ง เท่ากับ แปด ครับ ใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆเลยครับ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยครับ ในภาพมีเด็กสองคนคือต้นกล้าและใบบัวนะครับ ต้นกล้าถือกล่องดินสอแล้วพูดว่าไม่มีดินสอ ส่วนใบบัวยื่นดินสอให้ต้นกล้า เด็กๆลองช่วยเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกลองดูนะครับ ใครเล่าเรื่องเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เยี่ยมมากๆเลยครับ มาลองฟังสถานการณ์การบวกของคุณครูกันนะครับ ต้นกล้ามีดินสอศูนย์แท่ง ใบบัวให้ดินสอต้นกล้าหนึ่งแท่ง ต้นกล้าจะมีดินสอหนึ่งแท่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับเด็กๆ เรามาช่วยกันพร้อมกันเลยนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าดังนี้ครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งครับ เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้คุณครูจะมีสถานการณ์ให้เด็กๆเลือกสองสถานการณ์ แล้วให้เด็กๆเลือกว่าสถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อแรกกันเลยครับ เด็กๆดูที่ภาพนะครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง มีกระต่ายสีขาวสี่ตัว กระต่ายสีน้ำตาลสองตัว รวมมีกระต่ายทั้งหมดหกตัว สถานการณ์ที่สองนะครับ มีกระต่ายหกตัว กระโดดหนีไปสองตัว เหลือกระต่ายสี่ตัว เด็กๆคิดว่าสถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สถานการณ์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานการณ์การบวก เด็กๆตอบถูกกันไหมครับ เก่งมากๆเลยครับ คราวนี้มาดูข้อต่อไปกันเลยครับ เด็กๆดูที่ภาพนะครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง มีมะม่วงแปดผล หยิบออกไปสี่ผล เหลือมะม่วงสี่ผล สถานการณ์ที่สองนะครับ มีมะม่วงในถุงสี่ผล ใส่เพิ่มอีกสี่ผล มีมะม่วงทั้งหมดแปดผล แล้วข้อนี้เด็กๆคิดว่าสถานการณ์ใดเป็นสถานการณ์การบวกครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สถานการณ์ที่สองครับ เก่งมากๆเลยครับ ใครตอบถูกยกมือขึ้นเลยครับ เยี่ยมเลยครับเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับและวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันเป็นสถานการณ์การบวกนะครับเด็กๆกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมจะได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ พบกับครูโอได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า เราดูวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เรามาเรียนกับครูเบกันต่อ เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันเป็นสถานการณ์การบวกค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ มีแอปเปิลหกลูก มีส้มสองลูก มีผลไม้ทั้งหมดแปดลูก นั่นก็คือเรานำแอปเปิลรวมกับส้มนั่นเองค่ะ แบบนี้คือสถานการณ์การบวกนะคะ เอามาดูตัวอย่างที่สอง มีผึ้งสามตัว บินมาเพิ่มอีกสี่ตัว มีผึ้งทั้งหมดเจ็ดตัว เด็กๆสังเกตไหมคะ บินมาเพิ่ม นั่นก็คือเราเอามารวมกันมันเพิ่มอีก ก็จะเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์การบวกกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรก มีกบในบ่อน้ำสามตัว กระโดดขึ้นมาเพิ่มอีกสองตัว บ่อน้ำนี้มีกบห้าตัว เห็นไหมคะ เด็กๆสังเกตคำว่าเพิ่มอีก นั่นก็คือการบวก ต่อไปตัวอย่างที่สอง ครูมีดินสอสี่แท่ง หยิบมาเพิ่มอีกสองแท่ง ครูมีดินสอทั้งหมดหกแท่ง เจอคำว่าเพิ่มอีกอีกแล้ว ต่อไปตัวอย่างที่สาม มีสุนัขสีน้ำตาลสองตัว สุนัขสีขาวสองตัว มีสุนัขทั้งหมดสี่ตัว สถานการณ์การบวกคือนำสองจำนวนมารวมกันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สี่ นกมีเงินห้าบาท แม่ให้เพิ่มอีกสองบาท นกมีเงินเจ็ดบาท เจอคำว่าเพิ่มอีก และตัวอย่างสุดท้าย มีปลาทองห้าตัว มีปลาเงินสามตัว มีปลาทองและปลาเงินทั้งหมดแปดตัว เด็กๆเจอคำว่าทั้งหมดก็คือการบวกนั่นเอง เรียนรู้เรื่องสถานการณ์การบวกกันแล้วนะคะ เราก็มาทำการบ้าน การบ้านจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสาม แบบฝึกหัดที่ สองจุดเก้า สถานการณ์การบวก ข้อที่หนึ่ง เขาให้เราขีดเครื่องหมายถูกในช่องว่างที่กำหนดที่เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆดูนะคะ และก็ช่วยกันอ่านให้เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือสถานการณ์การบวก และขีดเครื่องหมายถูกในกรอบสี่เหลี่ยมด้านหน้าข้อความได้เลยค่ะ และการบ้านหน้า หกสิบสี่ นะคะ ข้อที่สอง เล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก ในหน้าที่ หกสิบสี่ นี้นะคะ ให้เด็กๆเล่าเรื่องจากภาพ ให้เป็นสถานการณ์การบวก โดยให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอค่ะ ส่งใน ไลน์ แต่ละห้องได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยู่ห้องแปด ก็อัดคลิปแล้วก็ส่งใน ไลน์ ห้องแปด ได้เลยค่ะ เด็กๆอยู่ห้องไหนก็ส่งใน ไลน์ กลุ่มห้องตนเองได้เลยค่ะ คุณครูรอฟังสถานการณ์การบวกของเด็กๆทุกคนอยู่นะคะ วันนี้ก็มีการบ้านสองหน้า แล้วพบกับครูใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ